สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ป่นปลาดุกเด้อพี่น้อง ป่นปลาดุกใส่มะพริกสามเม็ด ผักดองที่เราคั้นเมื่อวานนี่เป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะส้มแซ่บแฮง ก็สิมีมะขามป้อมเนาะจ้ะเนาะ มะขามป้อมนะคะกินกับป่น นะคะทุกคน มาพี่น้องติบข้าวใหญ่คือเก่าค่ะจ้าอยู่หน้าห้อง ครัวนะคะ ลบแสงจักหน่อยแสงเข้ากล้องโพด หันมุมจักหน่อยมื้อนี้นะคะ โอ้ข้าวฮ้อนแฮง ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ มื้อนี้ป่นแบบน้ำคลุกคลิกนะคะทุกคนบ่ฮอดบ่มีน้ำพุ่นละไป ป่นแบบ อืมไปคุยได้ คุยไปเลย ใส่คำข้าวไปเลยทุกคน ป่นพอให้ คุยเป็นคำๆไปเลยทุกคนอืม อืม ขามป้อม ส้มๆฝาดๆ คล้ายๆหมักส้มมอ โดนๆมีมาเทื่อนึง ขามป้อมก็ได้บ่ค่อยเห็นในตลาด ส้มแซ่บเด้อพี่น้อง ส้มพอดีเลย เข้ากันคัก ป่นปลาดุก ผักแป้น ยอดใหญ่ๆอวบหวานๆ หอม งวดนี้คั้นหลายพี่น้อง คั้นเพื่อลูกสาว งวดที่แล้วคั้นหน่อย ลูกสาวว่าแม่คั้นหลายๆเนี่ยว่าซั่น <laughs> ก็ได้จัด จัดไปเลย หลายคักมาเนี่ย กะหล่ำสองหัวแม่นหน่อยเด้อพี่น้อง ผักแป้นสองกำยังไง อืม เที่ยวก่อน คั่นกะหล่ำหัวนึงกับผักแป้น กำนึง เลยบ่พอกิน วันนี้ลูกสาวว่าคั้นหลายเด้อแม่ว่าซั่น เนื้อย่างกะหล่ำสองหัวผักแป้นสองกำเลยมัน อืม บอกเพิ่นมาเอาไปกินเนาะ แซ่บค่ะ แบบส้มพอดีเลยทุกคน อืม อืม ป่นปลาก็พอดีเลย พอดีคุย กลาง กลางปลา อืม อืม หากินยากยาก ขามป้อม อืม แซ่บค่ะ อืม นี่นี่ บ่มีบักพริกแก้ม แซ่บท้องพี่น้องอืม งดเผ็ดก่อน คุยจักหน่อยก่อนนะ อืม คุยป่น อืม อืม ปลาดุกกับมันมัน มันแซ่บ ปลาดุกอุยเนาะจ้ะ อืม ผู้เฒ่าว่าคุยเอาคำใหญ่ๆเด้อว่าซั่น <laughs> ป่นปลา คุยเอาคุยเอาคำใหญ่ๆเพิ่นว่าอืม ใส่กับส้มผัก อือหือ อืม อืม ส้มแบบแซ่บๆส้มแบบพอดี เดี๋ยวก่อนลูกสาวสดฮอดน้ำ อืม สดฮอดน้ำมานัวแห้ง <coughs> มันแซ่บเพิ่นมัก กินยามกลางเว้นกับส้มตำนี่สุดยอดเลย อืม กินกับป่นปลาเข้ากันคักพี่น้อง อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม อืม เมนูนี้ก็สุดยอดอีกเมนูหนึ่งนะคะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเข้ากันดีค่ะพี่น้อง เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปจ้า สวัสดีค่ะ